ผมจะพูดถึงเรื่องคุณพรพิมล คุณพรพิมลนะฮะเขียนมาแล้วกล่าวหาว่าปลอมแปลงเอกสารกู้เงินโกงเงินแบงก์ไปกว่า 1,078 ล้านบาท อย่าพูดเยอะตัวเองไม่ได้ดีไปกว่าใครเขาหรอกอย่ามาฟอกตัวก็ปรากฏว่า ID ของ YouTube นั้นมันเช็คไม่ได้แต่ผมก็มีปัญญาเช็คนะฮะโดยพฤติการแล้วเป็น user ที่มีการสร้างขึ้นใหม่เพื่อใช้ในการตอบแชทของช่อง YouTube เท่านั้น ซึ่งในการเข้าใช้ YouTube นั้นจะมีการสมัครเมลกับทาง Google เพื่อให้ลิงก์กับ YouTube ทำให้สามารถคอมเมนต์ได้ตอบโต้ได้โดยส่วนใหญ่จะใช้ชื่อที่ตั้งมาหลอกไม่มีชื่อนั้นอยู่จริงนะเพื่อลิงก์กับ YouTube และใช้ในการคอมเมนต์ตอบกันคุณพรพิมลผมค้นหาคุณได้ยังไงผมจะบอกให้รู้พวกเราเอาชื่อพรพิมลจุดพีไปตรวจสอบกับสื่อโซเชียลทั้งระบบทั้งระบบเลยนะคุณพรพิมลคุณนี่ต้องภูมิใจนะ ผมลงทุนกับคุณมากนะปรากฏอยู่ในเว็บ soundcloud.com พรพิมล-p ซึ่งเป็นแอปฟังเพลง SoundCloud เป็นแพลตฟอร์มสตรีมเพลงออนไลน์ยอดนิยมช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาอัปโหลดและแชร์เพลงด้วยตัวเองได้ พอตรวจสอบเพิ่มเติมคำว่าพรพิมลจุด p มีการแปะลิงก์ผูกกับร้านค้าลองโดจุด p เป็นร้านค้าเสื้อผ้าและเครื่องสำอางมีการใช้ Facebook ของตนเองมาคอมเมนต์ใช้ชื่อ Facebook ว่าพรพิมลประสานสุข www.facebook.com/pornpimol.prasansuk.5 พอตรวจสอบข้อมูล Facebook เราก็ทราบว่าคุณพรพิมลประสานสุขอายุ 28 ปี ที่อยู่ผมไม่บอกเพราะว่าที่อยู่นั้นคุณพรพิมลจะเก็บเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ศาลส่งหมายไปให้คุณนะฮะมีตำหนิรูปพรรณตรงกับบุคคลที่เข้าไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับเอาเป็นอย่างนี้แหละคุณพรพิมลคุณเนี่ยเป็นคนที่คอมเมนต์ด่าผมเยอะมากจนกระทั่ง FC ผมเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือตอบมาเลยลุงจัดการหน่อยได้ไหม FC ทั้งหลายครับจัดการให้เรียบร้อยแล้วคุณพรพิมลครับถ้าคุณรู้ว่าการกระทำของคุณเป็นอย่างนี้แล้วคุณต้องโดนผมฟ้องเพราะว่าคดีที่ผมจะฟ้องคุณเดชานั้นเป็นคดีเดียวกับที่ผมจะฟ้องคุณเพราะ ในการฟ้องคุณและคุณเดชานั้นนะฮะเงื่อนไขข้อเดียวกันคือคุณหมิ่นประมาทด้วยการลงข้อความอันเป็นเท็จคุณพรพิมลจำได้ไหมฮะผมพูดกับคุณเดชาว่ายังไง จากนี้ไปผมไม่รับการขอเข้ามาขอโทษผมมั่นใจครับคุณผิด 100% ส่วนผมจะฟ้องที่ไหนเอาเป็นว่าผมให้เกียรติคุณแล้วกันฟ้องที่เดียวกับคุณเดชาแล้วกันเข้าไปแน่นอนคุณพรพิมลฮะอายุ 28 ผม 78 ห่างกัน 50 ปีก็ปรากฏว่ามีความทะลึ่งของคุณเข้ามาหาเรื่องผมแล้วก็หาเรื่องเข้าตัวเองผมไปสุดซอยให้คุณพรพิมลขอผมไม่ได้ศาลมีคำสั่งว่ายังไงถ้าว่าคุณผิดให้รอลงอาญาผมก็จะอุทธรณ์บอกว่าไม่เห็นด้วยการรอลงอาญาถ้าศาลอุทธรณ์ยังยืนว่าคุณรอลงอาญาผมก็ฎีกาต่อไป จากนี้ไปคุณพรพิมลครับ5 ปีจากนี้ไปคุณจะทุกข์ทรมานมาก คุณเนี่ย ไม่เคยศึกษาเรื่องตัวผมคุณนึกจะด่าผมคุณก็ด่าคุณไม่สนใจเลยว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง